ชุดนี้สำหรับ 6,600 นะครับ พร้อมเขาควายไปใส่รถคีบ เป็นปลายท่อสั้นนะครับ 40 เซน เรียบร้อยนะครับ ปลายท่อนี้เป็น 3 นิ้วนะครับ ระบบ น้ำมันขึ้นลงครบนะฮะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบกาเลต AR70 นะครับ เป็นของกาเลตนะ ผมเปิดไฟหน้าให้ดู ตัวนี้เป็นกันเซิร์ชนะครับ 2 ชั้นสวย นะฮะ เป็นกาเลต AR70 นะครับ ตัวนี้ก็คือลูกค้ามีท่อกรองอยู่แล้ว มีท่ออากาศเดิมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปตัดเพิ่มนิดหนึ่ง ก็ลดงบประมาณ save ไปได้ เพราะว่ากรองอากาศ ลูกค้าแปลงไว้ข้างบนอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นรถคีบนะฮะ ก็ปล่อยท่อตรงนี้ไว้ให้ลูกค้าเดินท่อไปที่กรองอากาศเดิมได้นะครับ อันนี้ท่อดัน2นิ้วครึ่งนะ เข้าระบบเดิมนะครับ เป็นท่อดีเหลี่ยม ระบบน้ำมันขึ้นลงจากที่ฝา นะครับ จุดเดียว นี่ไหลกลับ อันนี้เป็น เลี้ยงแกนนะครับ เป็นสายอ่อนขึ้นมา สวยๆครับ ชุดนี้ก็งบไม่แพงครับ พร้อมเขาควาย โครงหลังเบอร์ 4เรียบร้อย เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ รถคีบ 6,600 ครับ อันนี้เป็นเครื่องกลับด้านนะ เทอร์โบหันออกนอกนะครับ เทอร์โบหันออกฝั่งนี้ มันจะไม่เหมือนไซส์ปกตินะฮะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจัดส่งพรุ่งนี้ครับ